บรรยากาศของเราเดี๋ยวเล่นกิน กีตาร์สายขาด ทำอาหารไม่เสร็จ กำลังก่อไฟอยู่ ก็เล่นกิน รอรักใต้ต้นกระโดนดู มอง ไป ยืนอยู่ใต้โพ ข้างเถียงนาน้อย สิ้นเมษาฝนตกมา โปรยโปรย เสียงเขียดจะนาน อยู่อ้อมอ่อน ว่า กับนา คอยเบิ่งแง จากเจ้าไป ห่างไกล ลืมอมเขียดใส่ กระโอม ไร พี่ยัง เจ้า เอ็น กระดู อยากโจรผู้ให้ตายซ้ำซา อยู่ทำไม อยู่ให้อายเกียรติ เกิดมาเลยว่า นาเขา นายคิดเขียดน้อย ที่ยังถูกเจ้าของ เก่า เอ็น ต้นกระโดน อยากโกนพ้นให้ตายซ้ำซา อยู่ทำไม อยู่ให้อายเกียรติ ตกหมดเลย แล้วรอรักใต้ต้นกระโดน ก่อไฟลุกยังพอจะได้ทำอาหารต่อไหมเนี่ย